ไทยไม่เคย
ติเอาไปแม่ไทยขายอยู่หั่นบ่
น้ำมีหน่อยมีแหน่
โอ้ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้อง มื้อนี้ได้มาเยี่ยมแม่ยายน้อมเพิ่นทำงาน วิถีชีวิตของ
ก็จะเมียนเอามา
ภาคอีสานเนาะครับ
เนาะ
เอ้ย ครับผม
เขาลงเพจอีนายหนึ่งขี้ลาย
เออ ก็อย่า บ่ต้องไปเว้าเรื่องเขาเจ้า
บ่ คือบ่มาลงเอาเนี่ย คนเฮ็ดขี้ลาย ขี้ลาย
เขาเจ้าเฮ็ดแต่เขาเจ้าเก่งเด้อหั่น
เออ
ซั่วสิเฮ็ดได้
นั่นล่ะเขาเจ้า
ครับ เออ เขาเจ้าเก่งเด้ นี่ครับ
อีนาย
คือเพิ่นกำลังต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนลวกหู
ลวกหู หูงัวบ่ครับนี่
หูงัว
หูงัว แม่ยายน้อมเพิ่นกำลังทำงานครับ นี่คือวิถีประจำวัน
ชีวิตประจำวัน
เพิ่นก็ทำมาหากินไปจังซี่ครับ เป็นสาวครับ เพิ่นเป็นสาว สาวโสดพี่น้อง สาวโสดเพิ่น
สาวโสด
<laughs> ประมาณนี้ครับ แม่ยายน้อมสาวโสด เออ
สาวโสด
ผัวก็ได้ล้มตายเสียจากไปดนแล้วครับ ดนแล้ว เพิ่นก็อยู่กับลูกกับเต้า นี่คือวิถีชีวิตของบ้านสังแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เพิ่นก็ได้รับโครงรับหนังอิหยังละ เพิ่นเฮ็ดมากับลูกกับน้องเพิ่น น้องชายเพิ่น ประมาณนี้ครับ นี่คือหนัง หนังแกงใส่ขี้เหล็กซุมนี่ครับ มีสองอย่างสามอย่าง มีเบิดทั้งขาคอขาหยังเพิ่นก็เฮ็ดครับ
เฮ็ดส้มตีนก็ได้ เฮ็ดส้มตีน
เออ เพิ่นเฮ็ดส้มตีนส้มหยังประมาณนี้ นี่ก็วัตถุเพิ่นพุ้นน่ะ หลายครับ ไม้ฟืนเพิ่นเตรียมมาไว้ นี่คือความพร้อมครับ ความพร้อมของการทำงาน นี่คือวิถีชีวิตของจังหวัดสกลนคร ภาคอีสาน ทำเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ประมาณนี้ครับ ทุกข์ยากบ่ว่ากันแล้วครับ มันต้องยากก่อนจั่งได้ เพิ่นว่า แม่ยายน้อมว่า
ทุกข์ยากซะก่อน
ตื่นเดิกลุกเช้า เพิ่นว่า ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคนครับ ที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ช่องเสน แสนโคตรครับ <laughs> เออ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับ ฮอดวันที่ 1 ที่ 16 ก็ให้เฮงๆ ปังๆ ลอตเตอรี่รัฐบาลเฮา เป็นเศรษฐีใหม่เร็วๆ ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง